Fall Event นะครับ ใน map Rebirth Champions X น่าจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกันกับฤดูใบไม้ร่วงปะ น่าจะใช่นะครับ นี่ ใบไม้ร่วงเพียบเลยนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหน่วยเงินนะครับ นี่ชัดเลยนะครับ ได้มา1,800 1,900ละ อันนี้คือ Fall Pass นะครับ อ่ะ รับมานะครับ Exclusive เลยเออ อยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ นี่ Fall Dominant นะครับ คูณ 1,000 เลยอะโห หล่อเท่จัดนะครับ อ๋อ คือยืนนิ่งๆก็ได้เงินเออ เนี่ย เงินขึ้นรัวๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเก็บนะ แต่ถ้าวิ่งเก็บเนี่ยก็ จะได้เยอะกว่านะครับ อะไรอะ เปิดได้ด้วยนะครับ 50 billion หน่วยเงินในอีเวนต์นะครับ จำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 47 ตัวนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในอีเวนต์มีหีบด้วยนะครับ ตู้สุ่ม 3 ตู้นะครับ 1 2 3 นะครับ อันนี้หน่วยเงินนะครับ Robux และก็หน่วยเงินนะครับ สุ่มครั้งละ 300 12,000นะครับ อ่ะ รับมานะครับ ปลดล็อกแบบ easy <laughs> ของดีจัดเลยอ่ะ อ้าว เดี๋ยว 1,500,000นะครับ อันนี้ คูณ 3 Exclusive เพียบเลยว่ะ คูณ 1,000 คูณ 1,000 คูณ 500 นะครับ อันนี้คูณ 2,000 เลยนะครับ ตัวนี้ แจ๋ว นี่ หน้าตานะครับ ตัวเมื่อกี้ที่คูณ 2,000 นี่ ตัวนี้นะครับ Fall Hydra นะครับ โอเค 10 ล้านนะครับ ปลดล็อกต่อเลย เอาไม่พอแล้วเว้ย ขั้นต่อไปเนี่ย 9 ล้านนะครับ โอเค ได้มาอีก 2 ขั้นนะครับ คูณ 3 แจ๋ว แจ๋ว โอเค ครบแล้วนะครับ 12 ตัว ทั้งหมดเนี่ย น่าจะคูณ2,000 1,000 1,000 1,000 1,000 500 500 นะครับ เป็นหมื่นอะ นะครับ <laughs> มา เริ่มสุ่มกันนะครับ Common Uncommon Rare Epic Legendary เนี่ย เก็บเอาไว้แล้วกันนะครับ โอเค ได้มา 19 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ คูณ 3 ลักนะครับเปิดไป ได้มาอีก 50 นาทีนะครับ คูณ 3 ลัก ไป เริ่มสุ่ม โอเค Legendary มาแล้วนะครับ 0.01% คูณ50เองโคตรกระหลงโป้งเลยอ่ะ ลบทิ้งไปซะนะครับ อ่ะได้อีกหนึ่งทีนะครับเป็นไข่ปะไม่ใช่ไข่โอ้เสียดาย ไปครับ AFK ยาวๆเลย7ชั่วโมง8ชั่วโมงผ่านไปนะครับกับ Event Fall นะครับและก็ตอนนี้เนี่ย สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินฟาร์มยากมากเลยนะครับ8ชั่วโมงอะตีไปเลยกลมๆนะครับ8ชั่วโมงผมได้เงินมา 2.3 billion นะครับ และตัวนี้เนี่ยมัน50 billion นะครับ มันเยอะมากนะครับ8ชั่วโมงผ่านไปนะครับนี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ ตัว mythic เนี่ย2 4 6 8ตัวนะครับ และก็9ดีนี่ ตัวที่9เนี่ย มาเป็นแบบ golden นะครับ mythic ธรรมดาเนี่ยคูณ500นะครับส่วน mythic ที่เป็น golden เนี่ยคูณ1,000นะครับ นี่คือ mythic ธรรมดานะครับ และก็นี่คือ mythic ที่เป็น golden นะครับ หรอปะ แต่เหมือนจะตาลายนะหมุนเมื่อกี้นะครับ <laughs> มันเร็วเกินไป เอฟเฟกก็ เหมือนจะ ไม่มีนะครับ นี่ ใส่ทีมนี้เอาไว้นะครับมันจะได้คูณเงินในอีเวนต์นะครับ แจ๋วอ่ะไปสุ่มต่อนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน12นาทีนะครับและก็น้ำยาบูทเหลืออีก7ชั่วโมง57นาทีนะครับ มีอยู่อีก5ใบนะครับเอาไป เพิ่มมาเป็น10ชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วน Fall Pass เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาปลดล็อกพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับคืนนี้ฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะครับเอาไป สุ่มต่อนะครับ หรือไม่รู้เลยนะครับ ที่ สุ่มทิ้งเอาไว้ mythic เนี่ยได้มาเพิ่มอีกน่าจะประมาณ เนี่ย3ตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วน Secret ก็ยังคงตามหาอยู่นะครับหวังว่าคืนนี้มันจะมาหานะ Secret อะ ไปครับยาวๆ เปิดกระเป๋าแบบที่เผลอ เจอปะ Secret อะเจอปะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังคำคำนี้ยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็รอเกลือ golden เนี่ยเท่าเดิมเลยนะครับ2ตัว ส่วนตัวธรรมดาเนี่ย 1ตัวปะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ก็เกลือนั่นแหละนะครับ เกลือมากนะครับ Fall Event นะครับ น่าจะต้องรอเหมือนเดิมนะครับ ต้องรอ Luck Event อะคูณ8คูณ7นะครับ Fall Pass นะครับ มีอยู่ 7.7 billion นะครับ ไม่รู้ว่าจะ ปลดล็อกถึง ขั้นที่ 30 หรือเปล่านะครับ ไป รัวรัว 20 แล้วนะครับ ณ ตอนนี้เหลืออีก 5 billion นะครับ ไม่พอ โอเคมา นี่คือไข่นะครับ 3 ใบ ได้กี่เปอร์เซ็นต์เลยเมื่อกี้ 36% 2 ตัวนะครับ และก็อีก 1 ตัวเนี่ยเป็น 60% มา ต่อ 3.9% ว่ะ เอาว่ะ Fall Hydra นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ที่คูณ 2,000 very good มา ต่อเลย ปัดโทเกลือ ดีสุดมันตะกี้ก็ 36% นะครับ โอ้โห 60% ล้วนๆ <laughs> เหลือเชื่อ เหลืออีก 6 ไข่สุดท้ายนะครับ <laughs> ถามจริงเหอะ 60% เข้มปีเลย 3 ไข่สุดท้ายนะครับ ไป เฮ้อดีสุดเมื่อกี้ 36% นะครับ เหลือเชื่อ อ่ะครับไป เจ้าต่อที่รวมไปเมื่อกี้นี่ คูณ 1,000 นะครับ นี่คือหน้าตาของสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้นะครับ Fall Dominus และก็ Fall Hydra นะครับ เจ้าเต่าเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนอันนี้คือตัว mythic นะครับ เหลืออีก 7 ขั้นนะครับ ขั้นที่ 24 เนี่ย 2 billion เลยนะครับ โอ้โห กิจกรรมเนี่ยจะหมดในอีก 19 วันนะครับ โห ยาวจัด กิจกรรมนึงเนี่ย 20 วันเลยในแบบนี้นะครับ Fall Event นะครับ แต่เสียดายนะ ตัวนี้เนี่ยหมดเร็วไปหน่อยนะครับ Fall Shock น่าจะโหดน่าดูนะครับ พลัง เสียดาย ถ้างั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Fall Event นะครับ ใน map Rebirth Champions X นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบาย